คอนเซปต์รถแต่งเป็นแบบซิ่งครับ มีลิ้นหน้าสเกิร์ตข้างครับลิ้นหน้าของ NK ครับ แล้วก็สเกิร์ตข้างของ AZC ครับ เป็นซันรูฟของ G7 ครับ ปกติ1,500 turbo จะไม่มีซันรูฟครับ อยากมีซันรูฟก็เจาะเอา ยางที่ใช้เป็นยาง Lenso D-1 CS ครับ ดอกสวยครับ แล้วก็เป็นยางออกนุ่ม ยางใส่แล้วก็มั่นใจครับ ผมใส่มาหลายหลายชุดครับ ก็จะมีหลายสไตล์ แต่อันนี้ปกติถ้า Accord เขาจะใส่กัน 20 อันนี้ก็ลองเป็นลายหรูที่แบบเป็นล้อ 18 ดูมั่ง ใส่ได้ทั้งรถยุโรปและรถญี่ปุ่น อยากฝากร้านรับ remap ด้วยครับ เพจผมนะครับเป็นมดแฟตเลสซิ่งครับ ถ้าอยาก remap ก็ได้หมดครับ รถบ้านรถซิ่งรถแข่งทำหมดครับ